สวัสดีคุณผู้ชมนะเออ วันนี้ อยู่กันในแมปที่ท่านผู้ชมทุกคน คุ้นเคยนะ ก็ ถ้ามีเสียงรบกวน ต้องซุปเปอร์ขออภัยด้วยนะครับ โอเควันนี้ นะครับก็มีอีเวนต์ใหม่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ point ซึ่งวันนี้ก็อยู่กับผมเอง เย้ เรนโงคุ เรนโงคุวันนี้เราจะมา <laughs> โอเคอะวันนี้เรนโงคุก็จะมา อืม ขอรีวิวแล้วกันนะ นีออนเออแอนิเมชันนีออนแล้วก็ เรื่องของคุจะไปเป็นยังไงไปดูกันเลย นี่ครับเราก็ได้วาร์ปมาอยู่ที่ map ที่มีคนกันแล้วนะโอเคเดี๋ยว เราไปหา อะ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  เอ เอ โอเคเข้าใหม่ โอเคเรากลับมาแล้ว หลังจากที่เน็ตหลุดเมื่อกี้นะผู้ชม ถ้าเกิดมีเสียงอะไรที่ เข้าใหม่นะครับก็แสดงว่าน้องผมจะว่า น้องก็ทำการ เล่นเกมอยู่นะครับแล้วก็พูดอะไรบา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 ไปนะโอเคงั้นเรามีคนมาสู้ด้วยนะเขาก็แต่งตัวเอาโอเคครับ เรามาเริ่มที่เพลง ของนีออนกันก่อนเลย เอาเอาเพลงนี้ก่อนเลยไม่รู้ว่าเป็นเพลงไหนอะไฮไลท์เอ่อไฮไลท์ ไฮไลท์ ข้าวเยอะเออไม่ใช่นั่น rice อันนี้ rice เออนั่นแหละ โอเคผิดพลาดประการใดก็ ขออภัยด้วยนะไม่ไม่ไม่ใช่ข้าวนะ พูดเล่นพูดเล่น เอ้ย เฮ้ย ตกใจ อันนี้เล่นอะไรเนี่ย อันนี้ก็เหมือนจะเพลงไม่โหลดเหมือนกันนะคนนี้ เราก็จะไป อ่ะเราไปเล่นคนเดียวก็ได้ไหม โอ้ เศร้าใจเลยครับทุกคน มาเดี๋ยวเรามารีวิวทั้งสามเพลงกันเลยนะ ว่าเพลงมันจะขนาดไหนผมก็ปรับปรุงมาที่ความเร็ว หนึ่งจุดห้าหนึ่ง ไม่ค่อยชอบความเร็วเยอะมากเลย ไฮไลท์ crazy เลย ผมก็อยากรู้ว่า crazy กับ hard มันแตกต่างกันยังไงนะถ้าเกิดมีเสียงอภัยก็ขอรบกวน เอ้ยถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วยครับ <laughs> ก็ดีนะ ไม่ผิดนิดหน่อยไม่เป็นไร ไม่ ถ้าพลาดก็ขออภัยด้วยนะครับ ผม ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นนะ แล้วกดซ้ำอย่างเยอะเลย อืม ตอนนี้มีอีเวนต์ในนี่นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ point เราจะได้เพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งนะ อุ้ย คันจมูก เกือบหลุดแล้วเมื่อกี้ โอ้ เกือบพลาดเลยนะ เอาเฮ้ย ผมลืมปิดไอ้นี่นะ เดี๋ยวตาหน้าผมปิดนะ เดี๋ยวแต่มีคนอยากเล่นด้วย โอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่เพลงที่มันไม่ใช่เพลงนั้นนะ เอาเยอะเอาเยอะเอาเยอะ ขออภัยนะครับ กับเพลงแรกถ้าเกิดมีคนมารบกวนในคลิปเนาะ เพราะว่าผมไม่ได้ปิดนะผมยังไม่ได้ปิด โอ้นั่นไง ผมไม่ชอบเลย กดรัวเนี่ย กด กดย้ำๆอ่ะ เนี่ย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 ผมไม่ชอบเลย ไอ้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  ขอปิดกันนะ เดี๋ยวผมมาผมปิด High Player of Stage นะ เดี๋ยวเพลงที่สองนะครับ Ordinance นะครับ ก็ มันแปลว่าอะไรวะ เออ ช่างมันนะครับทุกคน ขี้เกียจแปล แปล แปลไปก็ผิดอีกโดนผู้ชมด่า หาแว่นแป๊บก็คนไทยเนี่ย โททูนี่ โททูก็โททู ช่างข่าวไปนะครับ เรามารีวิวเพลงนะ น่าจะสายตาสั้น ถ้าจำไม่ผิด เออเพลงนี้ก็เหมือนจะเป็นเพลงที่สองนะ ดูจากสภาพแล้วนะ เหมือนจะเรียงเลยนะ อันนี้ บางเพลงก็ไม่เรียง แต่เพลงนี้เพลงเพลงสุดท้ายไม่ต้อง พลาดแน่นอนนะเพลง นีออนมัน นี่เขาใช้เขาใช้แอนิเมชันนีออนเลยนะ ใครอยากให้เล่น map อะไรก็ อยากให้ผมไปทำอะไรใน map อะไรก็อย่าลืมเมนไว้นะ ผมก็พยายามจะเล่น map ให้มันหลากหลายนะ เพื่อถ่ายคลิปไป <laughs> โอเค ปั๊บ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  ดีอย่าไม่เนียนไม่เนียน jump scare ถึงไม่ได้มันจะไม่ได้เรียก jump scare แต่โอเคอะไป อ้าว ทุกคน โอเคมาเราเรามาเล่นคนเดียวได้ ไม่เป็นไรนะ ไม่เขาจะไม่เล่นแล้วก็ เอาเอาใหม่นะเดี๋ยวผมตัดเอ้ยไม่ก็ไม่ตัดนะครับถ้าเกิด ถ้าเกิดผมขี้เกียจผมไม่ตัดนะ โอเคขี้เกียจโอเคโอเค ไม่ตัดเอาเอาใหม่เลยนะเอาใหม่เริ่มใหม่นะทุกคนไม่เคยได้ยินเพลงเมื่อกี้แล้วก็ใครก็ไม่รู้นะครับมาร้องกับผมไม่ต้องจำอะไรทั้งนั้นนะ มาเรามาเล่นกันเองนะ เอาใหม่เลยนะเริ่มใหม่ล้างสมองนะ โอ้ กดพลาดนะเมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็น ไม่เป็นไรพลาดไม่เป็นไรพลาดนิดหน่อย เรามาฟังเพลง โอ้บูท ผมก็เล่นแค่ไม่ถึงสี่เดือนนะ เกมแนวเกมโรบีนะผมเล่นเมื่อสี่เดือนก่อน เล่นจริงจังนะ แล้วก็มาเล่น Funky Friday เนี่ยประมาณ สองเดือนเกือบสามเดือนแล้ว เอ้ยไม่ดิ ยางยางยางสองเดือนเองสองเดือนมันไม่เกือบสามเดือน สองเดือนนิดๆอ่ะ ก็ถ้าเกิดฝีมือ ไม่ค่อยเก่งก็ขออภัยนะผมไม่ได้ติดแบบ ไม่ได้เล่นนานขนาดนั้นนะ เพราะตอนแรกผมก็ไม่ได้ เพราะว่ามัน เพราะว่าหัวร้อนมันเล่นไม่ได้เออพอมาเล่นดูก็เออสนุก ส่วนบางคนที่แบบ เออ ที่แบบว่าเพิ่ง เล่นแล้วรู้สึกว่าแบบ เออเขาเรียกว่าไง เล่นแล้วแบบหัวร้อนนะแบบเอ้ยชนะใครไม่ได้ทีหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ก็อย่าลืมที่จะฝึกฝนตัวเองแล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆปิด ปิดแล้วนะเขาเพิ่งเกิด ก็ สำหรับใครที่อยากจะทำอะไรอย่างนี้นะก็ผมเพิ่งได้แค่สามเดือนนิดๆผมก็ ชนะคนที่แบบ เอ่อผมเคยชนะ ตัดตัด เราเรามาใหม่ <laughs> เมื่อกี้นะครับก็มีคนเรียกนะครับก็ขออภัยท่านผู้ชมเลยนะที่ผมช้าไปนะโอ้เอ้าผมเลือกเพลงโอเคเลือกก็ดีแล้วนะ เขาเลือกเพลงมาให้เราเลยนะครับตามเพลงที่เราเลือกมาก็ นั่นเอง โอเคเลือกผู้พร่ำทำเพลงเรามาเล่นเพลงกันเลยนะ ผมก็เคยชนะคนที่แบบ เล่นมาเป็นปีนะเพราะว่า เขาเล่นตาแรกของวันแล้ว นับว่าไม่ไม่เป็นการชนะแล้วกัน เพลงนี้ผม มันงงนะเพลงนี้กด นี้กดยากนะกดยากมากเลยสำหรับผมนะแล้วคนอื่นมันก็ไม่รู้นะแต่ผมก็เพิ่งเล่นมา ไม่นานมาก นี่ก็เป็นคลิปแรกนะครับที่มาทำอะไรจริงจัง สำหรับช่องที่ผมนั้นได้ลบคลิปไปแล้วนะ เพราะว่าผมจะมาทำคลิปจริงจังนะครับจริงจัง ไม่รู้ว่าได้ยินเสียงที่ผมพูดหรือเปล่านะเพราะว่าเสียงเพลงมันในเกมมันอาจจะเอ้ยทำไม ทำไมเขา โอ้อะไรเนี่ย อ่าเอาเข้าไปเฮ้ยเกลียดโน้ตอย่างนี้ โอเคอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอได้อะ เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้อย่างเงี้ยไม่ได้ เกลียดมากเลยโน้ตที่มันซ้อนกันเงี้ยแล้วเมื่อกี้ขาเขาจมดินหรือเปล่า จมลำโพงสิไม่ใช่จมดิน นั่นไงจมลำโพงจริงด้วย เดี๋ยวให้เจ้าตัวเขามาดูคลิปเองนะ ว่าเขาจมดินแล้วเขารู้แล้วว่าเออชอบนะ สรุปเขาออกนะกลางเกมเรียบร้อยฮะต้องมาเล่นอีกรอบนึงไง ดูจากสภาพแล้วไม่น่าจะออกนะ ตอนแรกนั้นตอนนั้นตอนนั้นน่าจะแบบ หาแว่นอยู่ไงเออ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ เรนโงคุนะครับก็ได้มาประกายไฟเลยนะครับก็ขอเล่นสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะก่อนจบคลิปผมขอเล่น เอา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 เพลงไหนดี เดี๋ยวคลิปมันคลิปมันอ่า มีแค่เพลงนีออนนะครับมันจะดูไม่สนุกไงเดี๋ยวผมเอาสวัสดีล่ามาด้วย ปัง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 เนี่ย ปัง ถ้าเกิดผมสู้กับปริวัติ Roblox นี่คือ เอ้ยปริวัติ Roblox นี่ผม ก็ เออชอบดูคลิปเขานะ เขาเล่น Funky Friday ก็ เออไปโปรโมทช่องเขาแล้วเออช่าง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 เขา ก็ผมก็สู้เขาไม่ได้หรอกนะถ้าเกิดไปสู้จริงๆ เพราะผมก็เพิ่งเล่นเออเพิ่งเล่น อย่าไปเอาอะไรมาก นะ เห็นไหมกดซิกก็ กดซิกก็ยังพอระดับหนึ่ง แต่ว่าเพลงมันช้า แต่เพลงเร็วๆมากดซิกไม่ได้ เสียงรบกวนขออภัยเหมือนเดิม ถูกป่ะเออเออถูกถูกถูก อืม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  เขาพูดผมดูมันมันดูไม่ธรรมชาติเลย คือช่าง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 มันนะ อยากลงคลิปทุกวันจังเลย แต่ไม่รู้จะว่างหรือเปล่าแต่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 ไม่ ไม่แน่ช่วงเย็นนี้อาจจะ live stream หยอกหยอก วันนี้ก็ถ่ายคลิปก็พอแล้วโธ่จะไป live stream อีกเถอะ ที่ทำ map จริงใช่ใช่เกมจริงใช่ไหม Friday Night Funkin' เนี่ยเออ โอเคอะ โอเค เขาก็ได้ออกช่องเลยนะโอเคสำหรับคลิปนี้นะเราก็ นี่ก่อนผมขอหามุมปิดคลิปดีๆกันนะ เดี๋ยวเราไปปิดปิดกันตรงนี้นะ นี่กันนะกัน เดี๋ยวก็จะเดินผ่านตรงนี้ไปเลยกระโดดข้ามหัวเขาไปเลย โดดข้ามหัวเขาไปเลยเออ เอาเอา เอา เฮ้ยตอนนั้นยังกระโดดขึ้นได้เลย คน ได้ยินเสียงเพลงเขาอีกโอ้ นี่ไงเออเนี่ยตรงนี้นะ ขึ้นมา นี่นี่ผมบอกนะขึ้นตรงนี้อ่ะเสร็จแล้วก็กระโดดข้ามไปตรงนี้ เออขึ้นวิธีการขึ้นมาจุดสูงสุดของต้นไม้นะ โอเคครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะ ก็คงจะต้อง หมดเวลาเกมแค่นี้นะ อ้าวงงเลย <laughs> งงดิงงดิเออสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย เย้โว้